นี่ครับ และนี่คือพระปิดตาจินดามณีมนต์โอ้โหนี่ครับ คมชัดลึกทุกสัดส่วนนะครับนี่มีโค้ดสอรัศมีนะครับ run number ด้วยเลเซอร์นะครับโอ้นี่ครับมีตะกรุดฝังด้านข้างอยู่2ดอกนะครับนี่วัดโพธิ์ศรีสะอาด พระปิดตาจินดามณีมนต์นะครับกันกระแทกแม่อย่างดีเลยนะนี่ครับด้านล่างด้านข้างด้านบนนะ แม่นี่เลยครับผมได้มาครับพระปิดตาที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงอยู่ขณะนี้เลยครับและนี่คือพระปิดตาจินดามณีมนต์หนึ่งในรุ่นกฐินปี 2567 วัดโพธิ์ศรีสะอาดซึ่งเป็นวัดเก่าของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทครับปลุกเสกถึง2วาระด้วยกันครับเดี๋ยวเราไปคอยติดตามชมความสวยงามของรุ่นนี้เป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ผมมีรายการไหนมาแบ่งปันเพื่อนๆบ้างเดี๋ยวเราไปคอยติดตามชมกันได้เลยครับ
เข้าพิธีพุทธาภิเษกถึง 2 วาระด้วยกันครับสำหรับพระปิดตาจินดามณีมนต์ออกในวาระกฐินปี 2567 วัดโพธิ์ศรีสะอาดซึ่งเป็นวัดเก่าของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับเข้าพิธีพุทธาภิเษกวาระที่ 1 ที่วัดแหลมแคจังหวัดชลบุรีโดยมีเจ้าคุณสมเด็จธงชัยวัดไตรมิตรแล้วก็หลวงปู่ศิลาสิริจันโทร่วมปลุกเสกนะครับเข้าพิธีพุทธาภิเษกวาระที่ 2 ซึ่งเป็นวาระสุดท้ายนะครับเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับก็มีพระเกจิคณาจารย์มาร่วมพิธีพุทธาภิเษกมากมายครับอาทิเช่นหลวงปู่โสภาพระอาจารย์ชูเกียรติหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่หลวงพ่อเด่นดวงนะครับหลวงปู่เวิร์นเป็นต้นครับพระปิดตาจินดามณีมนต์ออกวัดโพธิ์ศรีสะอาดซึ่งเป็นวัดเก่าของหลวงปู่ศิลานะครับออกในวาระกฐินปี 2567 รายการนี้จะเป็นรายการลุ้นนะครับ1ลังเนี่ยเขาจะบรรจุ 100 องค์ครับต้องบอกว่ารายการนี้เยอะมากๆเลยครับอาทิเช่นฝังตะกรุดนะครับเป็นงานหน้ากากแล้วก็งานเนื้อต่างๆนี่แทบไม่ซ้ำกันเลยครับใน 100 องค์ พระปิดตาหรือพระควัมปตินะครับเป็นพระเครื่องที่ได้รับความนิยมนะครับเชื่อกันว่ามีพุทธคุณครบถ้วนทั้งแคล้วคลาดปลอดภัยและก็พุทธคุณทางเมตตาค้าขายโชคลาภครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับของทางวัด โพธิ์ศรีสะอาดครับ
ลังเดิมๆซีลเดิมๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับแม่ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะเลยนะมาในลังสีน้ำตาลนะครับนี่ครับ นี่ครับ โอ้เดี๋ยวขออนุญาตแกะข้างหลังนะครับไม่อยากกรีดโดนรูปพระนะนี่ครับ ตาม โอ้มาในกล่องสีแดงนะครับนี่ เนี่ย นะนี่ครับเดี๋ยวผมดูซิว่าจะมียางอะไรหรือเปล่านะ ไม่มีนะยังไม่เห็นยางนะครับ อ๋อนี่ครับ ก็หนึ่งลังเนี่ยก็จะมีทั้งหมด100 องค์นะครับ เดี๋ยวให้แอดมิน นะครับ กล่องเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้แอดมินติดหมายเลข1 ถึง 100เหมือนเดิมครับ
เลยครับ
นี่ครับซีลเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้แอดมิน ติดหมายเลข1 ถึง 100ครับอ่ะ แอดมินก็ติดหมายเลข1 ถึง 100เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดสุ่มตัวอย่างให้เพื่อนๆชมตัวอย่างของพระปิดตารุ่นนี้กันนะครับ แม่เอาหมายเลขอะไรดี เอาหมายเลข60แล้วกันครับแม่นี่ ป๊าบ ครับมาในกล่อง สกรีนสีแดงสีทองนะ ฮึบ เฮ้ย เป็นรายการที่33นะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ
เรามาชมองค์จริงครับสำหรับปิดตาจินดามณีมนต์นะแม่เมื่อกี้เปิดลุ้นได้นะครับ นี่ครับก็เขาบอกว่ารายการที่33นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะนี่ครับเดี๋ยวรายการเดี๋ยวผมลงไว้ในช่องนะครับ นี่ครับ รายการที่33ก็คือนะครับเนื้อว่านสบู่เลือดตะกรุดทองแดง2ดอก1ลังเนี่ยมี2องค์นะครับแม่นี่ครับ นี่แม่รุ่นนี้ support อย่างดีเลยนะครับมีฟองน้ำนะครับแม่ กันกระแทกแม่อย่างดีเลยนะนี่ครับด้านล่างด้านข้างด้านบนนะ แม่นี่ครับ โอ้โหเดี๋ยวมาเราชมกันนะ นี่ครับ โอ้ นี่ฮะ โอ้โห มวลสารนี่ จี๊ดจ๊าดเลยนะครับนี่ ครับเป็นเม็ดเลยนะนี่ฮะโอ้โหนี่ครับ คมชัดลึก ทุกสัดส่วนนะครับนี่ บัวคมกริบเลยนะครับนี่ฮะ โอ้นี่ครับมีตะกรุดฝังด้านข้างอยู่2ดอกนะครับนี่ ฮะ โอ้ พระก็หนาด้วยนะโอ้มีหมายเลขด้วยนะนี่ครับ run number ด้วยเลเซอร์นะครับองค์นี้หมายเลข526นะครับมีโค้ดสอรัศมีนะครับแม่นี่ครับ กฐิน 2567 ครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับอำเภอเชียงเครืออำเภอเมืองตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่ครับเขาเขียนว่าพระปิดตาจินดามณีมนต์นะครับ แล้วก็เป็นอักขระยันต์โอ้โหล่องนี่ ครับกฐิน โอ้ล่องพระนี่คมชัดลึกมากเลยครับ โอ้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่ผมว่าสวยนะครับพิธีก็ดีนะครับปลุกเสกถึง2วาระด้วยกันนะครับแม่นี่ครับ นี่ฮะ สวยจัดเลยนะ แม่นี่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่สวยงามนะครับ ของวัดโพธิ์ศรีสะอาดครับ ผมมาอธิบายรายการให้ฟังนะครับ นี่ฮะ เป็นผงใบลานนะครับ นี่รายการที่ 1 นะ 1 ลังเนี่ย มีผงใบลานฝังตะกรุดทองคำปิดแผ่นทอง 1 องค์นะครับ ผงใบลานฝังตะกรุดเงิน 2 ดอกอีก 2 องค์นะ โอ้นี่ครับ ปิดทองทั้งองค์นะครับ นี่ เป็นเนื้อผงใบลาน เนื้อผงธูปเนื้อผงชานหมากฝังตะกรุดทองคำอีก โอ้โหรายการดีมากๆเลยนะครับนี่ เนี่ย มีงานหน้ากากฝังตะกรุดนะครับ มีกำไลทองคู่อีกนะฮะกำไลทองทิพย์ โอ้ต้องบอกว่ารายการนี้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ มีอย่างละ 1 องค์ถึง 2 องค์นะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยมี 56 รายการเลยครับ ตะกรุดทองคำนี่ต้องบอกว่าหลายองค์แล้วก็ตะกรุดเงินด้วยนะ งานหน้ากากอีกต่างหากครับ ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม ลูกค้าก็เลือกหมายเลข1ถึง100นะครับ ยกเว้นหมายเลข 60 ซึ่งผมเปิดไปเป็นตัวอย่างนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอบารมีหลวงปู่ศิลาคุ้มครองทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวมาพบกับเต้ยชนินทรได้ใหม่ ใน EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม